สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่องคำสอนบูรพาจารย์ทุกท่านนะครับ ในวันนี้กระผมขออนุญาตกล่าวถึงวัตถุมงคล ที่ทุกคนคิดว่าธรรมดาธรรมดา แต่จริงๆแล้วไม่ธรรมดาเลยครับ โดยวัตถุมงคลที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือด้ายสายสิญจน์ผูกข้อมือของวัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยในช่วงของท้ายคลิปกระผมจะนำประสบการณ์ของผู้ที่มีด้ายสายสิญจน์ผูกข้อมือไว้ติดตัวบูชา และในส่วนของกระผมและครอบครัว ที่ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ท่านเมตตาผูกให้ และเน้นย้ำว่าอย่าถอด โดยปกติแล้วเมื่อญาติโยมที่ไปกราบท่านที่วัดศรีอุทุมพร ท่านก็จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์เจิมหน้าผากให้ และสุดท้ายท่านจะผูกด้ายสายสิญจน์พร้อมกับให้พรญาติโยมที่มากราบ โดยด้ายสายสิญจน์แม่ขาวผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดศรีอุทุมพร จะเป็นผู้ถักและร้อยลูกปัด มีทั้งแบบลูกปัดสามเม็ดและลูกปัดห้าเม็ด และหลังจากนั้นท่านพระอาจารย์ก็จะนำเข้าพิธีปลุกเสกก่อนที่จะนำมาผูกแขนหรือแจกจ่ายให้กับญาติโยม โดยบางท่านอาจไม่ทราบว่าทำไมด้ายสายสิญจน์บางเส้นที่ได้รับมีลูกปัดสามเม็ด และทำไมบางเส้นจึงมีลูกปัดห้าเม็ดเป็นต้น ใช่ครับ วัตถุมงคลทุกชิ้น หลวงพ่อสมศักดิ์ท่านมีความพิถีพิถัน รวมทั้งตั้งใจจัดทำจัดสร้างเพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ญาติโยมศิษยานุศิษย์เอาไว้ติดตัว โดยลูกปัดทั้งห้าเม็ดนั้น ท่านได้น้อมนำพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ นั่นก็คือ นะโม พุทธายะ อันเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ทรงตรัสรู้พระโพธิญาณในภัทรกัปนี้ เพื่อน้อมนำพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาผู้ที่มีไว้บูชา ในส่วนสายสิญจน์ที่มีลูกปัดสามเม็ดนั้น ท่านน้อมนำอักขระ มะ อะ อุ อันหมายถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อคุ้มครองปกป้องรักษาผู้ที่มีไว้ติดตัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ โดยกล่าวอีกนัยหนึ่งนั่นก็คือ มะ อะ อุ ก็หมายถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั่นเอง และอีกทั้งยังเป็นกุศโลบายให้ผู้ที่มีด้ายสายสิญจน์ไว้ติดตัว ได้ระลึกนึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งนั่นเอง ครับ เมื่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับทราบความหมายของสายสิญจน์แต่ละแบบแล้ว ต่อไปผมก็จะขออนุญาตเล่าประสบการณ์ของพี่ท่านหนึ่ง ที่มีความเคารพศรัทธาในองค์หลวงพ่อสมศักดิ์ปัญญาธโรเป็นอย่างมาก และจะต้องมีสายสิญจน์ผูกข้อมือของท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ติดตัวไว้อยู่เสมอ พี่ต้อยเป็นผู้จัดการร้านอาหารครับ เนื่องจากกระผมทำธุรกิจร้านอาหาร โดยมีพี่ต้อยเป็นผู้จัดการร้าน ซึ่งพี่ต้อยและพนักงานที่ร้านจะมีความเคารพศรัทธาต่อหลวงพ่อสมศักดิ์หรือท่านพระอาจารย์สมศักดิ์เป็นอย่างมาก เพราะแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ตรงส่วนตัวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์บารมี ของท่านพระอาจารย์สมศักดิ์บ่อยครั้ง จนไม่มีความลังเลสงสัย พี่ต้อยมักจะมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอๆว่า แถวบ้านของพี่ต้อยนั้นจะมีผู้ที่นิยมเล่นของอยู่ในละแวกใกล้เคียง มีอยู่คืนหนึ่งได้ฝันว่ามีเงาดำอ้วนใหญ่เดินเข้ามาหา และยื่นมือมาเพื่อที่จะพาแกไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ด้วยความตกใจกลัวในฝันจึงจับสายสิญจน์ที่ข้อมือ และนึกถึงท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ และทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงท่านพระอาจารย์ดังขึ้นมาว่า เฮ้ย อย่ามายุ่ง ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร อย่ามายุ่งกับลูกศิษย์เรา เล่นของสูงนะเราเนี่ย จากนั้นเงาดำจึงหายไป พี่ต้อยยังจำเหตุการณ์นี้อย่างแม่นยำ และทุกครั้งที่มีโอกาสเข้ากราบนมัสการท่านพระอาจารย์ ก็จะไม่ลืมขอด้ายสายสิญจน์เอามาไว้ติดตัวเสมอ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ประสบการณ์บางส่วนของพี่ต้อย จากหลายๆเหตุการณ์ที่พี่ต้อยได้ประสบพบเจอ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าวัตถุมงคลที่ท่านพระอาจารย์ให้ลูกศิษย์ติดตัวไว้บูชา ท่านตั้งใจทำ ตั้งใจปลุกเสก เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจให้ลูกศิษย์ไว้ติดตัว เพื่อที่จะแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญ สุดท้ายนี้หากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องคำสอนบูรพาจารย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ